เอาสวัสดีครับทุกคน วันนี้ จะมาเล่นเกม Super Slot แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆ ป้าๆอาๆลุงที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Super Slot ครับ คือผมลืมเปิด เปิดไมค์ครับ ผมเลยต้องมาพากย์แบบนี้ครับ ก็อาจจะไม่ตรงตามวิดีโอเท่าไหร่ต้องขออภัยครับ แล้วเราก็จะกดเริ่มกันไปเลย แล้วก็ต้องรอเกมเริ่ม เกมเริ่มแล้ว มาแล้วเราจะมาเล่นเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือก skin ก่อน
ไม่เจออีกไม่เจอไปเลยพี่ ไปเลยกับพ่อพี่
ตอนนี้เป็น skin อันนี้แล้วกัน ของน้อยมากเลยอ่ะ คนก็ใกล้ ใกล้จะเต็มแล้ว
พ่อค้ารถพันหนึ่งแกยังไม่ให้ฉันเลย
ไม่มีบัตร
พ่อค้ารถกลับมายังพันหนึ่ง
จะเริ่มแล้ว
แต่ไม่มี
เจ็ด
เออไม่
หก ห้า สี่ เริ่ม
แต่เขาเรื่องเยอะของร้านอ่ะพักเปลี่ยนไป
ชิวอ่ะ อุ้ยอุ้ยเราจะเป็นไร เราจะเป็นไร เราจะเป็นไร อะไร hunter คืออะไรวะ
Ready to hunt?
อ๋อ รู้ละ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราก็ต้องทำภารกิจก่อน
ว้าวมีคนถูกอยู่ที่นี่จำได้ไหมว่าเมื่อกี้มีใครผ่าน
ต้องรายงาน
รายงาน
แน่เลยอ่ะทุกคน
ได้รับเมื่อกี้ให้คนอื่นทราบไปหาคนร้ายด้วยกันเถอะ
โถเอ้ย แต่นี้มันเล่นกับบอทหรือว่าอะไรนะ น่าจะเล่นกับคนบวกบอทนี่แหละ อันนี้ผมไม่แน่ใจ งั้นผมขอข้ามไปก่อนเลย ไหนดูดิเขา
โก้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห มีเสียงหมาอีกแล้ว ผมต้องขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะครับ ข้าม โอเค มา แล้วเราก็จะไปทำภารกิจกันต่อ เล่นเกมไม่ค่อยชำนาญเลยอะ นานๆทีเกมนี้ผมนานๆทีผมถึงจะเล่น นี่ครับ ก็จะมีฉากตรงนี้นะครับ ที่ผมก็งงว่า
เห็นเหมือนผมไหมครับ
เออ มีสีเขียวสีม่วงเป็นฆาตกรแต่ผมไม่รู้ ก็งง
ไม่มีใครเปลี่ยนไหมนะเก็บกินแล้วใคร
อุ้ย
ผมเป็นนายอำเภอครับ
เปลี่ยนบ้าง
ผมเห็นสีเหลือง
ไม่มีใครแจ้ง
เป็น
เดี๋ยวก่อนนะ มันมีสีม่วง
แขวงผมเป็นนายอำเภอ
อยู่กับ
เอาเร็ว
ผมแล้วมันก็มีคนฆ่า
อย่าไปเหยียบ
สีอะไรวะจำไม่ได้อ่ะ ขออภัยด้วย งั้น จะไงดีวะ ผมจำไม่ได้ทุกคน มันต้องกลับไปกอวิดีโออ่ะ
มา
โอ้เสียง เสียงรบกวนเยอะมากเลยครับทุกคน เสียงรบกวนเยอะมากเลยครับทุกคน น่าสงสัยเนี่ย ดูมาเนี่ยน่าจะสีเขียวปะ ต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จละ ด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย อะไรของมึงเนี่ย อุ้ยมันตามผมมาทุกคนมันตามผม อุ้ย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 
มาอะไร หมายความว่าแม่ของคุณ แม่ของฉัน ไอที แล้วก็ดวงฟ้า ดวงฟ้าเธอพ่อของ
คุณ
คุณคุณ ไอ
ผมเป็นนายอำเภอผมเป็นนายอำเภอ
มันเป็น บอทเขามีไอ้นั่นด้วยเหรอครับทุกคน
อะไร
เขามีฆาตกรด้วยเหรอที่ผมเคยเล่นมาไม่น่ามีน่ะ หรืออาจจะมีเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเกมนี้ ก็ไม่น่าใช่ฆ่าเอง report เอง เป็นไปไม่ได้หรอก ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วขอให้ ผู้ชมนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อะไรเนี่ย โถเอ้ย แค่สีเขียวน่าสงสัยนะครับทุกคน ต้องรีบทำภารกิจละ ทุกคนเห็นไหมครับ
ไม่
ผมเจอศพสีเขียวที่ ห้อง ไม่ใช่ดิที่ทางเดินบนเกาะห้องเกราะนะครับ คือผมเห็นอยู่ดีๆมันตายเองนะครับ น่าจะเป็นนายอำเภอ เห็นตามสีชมพูไปแล้วหลังจากนั้นก็ตาย รู้สึกว่าสี ฟ้าน้ำน้ำเงินน่าสงสัย โอ้ยทักแชทอะไรมาตอนนี้วะ การแจ้งเตือนก่อน เดี๋ยวผมขอปิดการแจ้งเตือนก่อน โอเค โอ้ แล้วสีน้ำเงินเป็น
ไม่ยังไม่อยาก
สีน้ำเงินเป็นครับ สีน้ำเงินเป็น โอ้ ไอ้ไฟเอ้ย โอ้
โอ้โอ้จะอี้มันจะตก
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
พี่วันครูที่เขาหยอกผมยังได้เลยครู
แล้วคลิปของเรานะครับก็ต้องจบไป งั้น ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผม อัปเดตคลิปต่อไป ขอบคุณครับ